อาจารย์
ครับ
จะกลับบ้านแล้ว
นี่ว่างไงบ้านี่มีแนวอยากได้อีกกี่
ขอ ขอของดีกลับบ้าน
นี่เอาอีกแล้วอยากได้ของดีแล้วนี่อย่างของดีพระเหรอมีพระบ่
บ่มีครับไม่
ไอ้ยของดีของอาจารย์ว่า
อะไรอีก
หน้าสีฟ้าๆนะ
นี่ของดีก็มีแต่พระดวมีพระมีอย่างกันว่า
โอ้ยบอแมนแนวนั้น
อันใดอีก
แนว power นะนะ
นี่อะอยากเอาไปยังอีก
ขอเอาไปใช้งานสักสองแท่นได้บ่
เอาหาเบิ่งดูมันมีบ่
เอาอีหลีนะขอขอขอแบบไปพี่ๆเดอาจารย์
เอาไปหาเบิ่งดูมันมีบ่เนี่ย
เอาถ้ามีผมเอาเลยเด้
มันมีบ่ เอาไปหาเบิ่งดู
ถ้ามีผมเอาเลยเด้
แต่ว่าเขาคนของมันลงตึงนั่งบ่รู้มันอยู่ไหนของน่ะ
ผมเสี่ยงไปแล้วผมยานไม่รับ
บ่มีอยู่นี่เลยบ่
เอาไปหาเบิ่ง
ให้ผมไปหาบ่
เอาไปหาเบิ่งมันมีบ่หาเบิ่งดูนี่มันมีบ่
เอาถ้าหาเจอผมเอาไปเลยเด้
เอาหาเบิ่งมันมีบ่
เอาอีหลีเด้ออาจารย์
มาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาแท้เด้
เอาจัดไป
โอ้โห
มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมีบ่
เอาถ้าหาเอาถ้าผมหาเจอให้
เอามีไว้แล้วบ่
เมื่อวานเมื่อวานมาสามเจ้าเข้าพอได้เด้
ฮะ บ่ให้
โมแมนมันบ่พอกัน มันคนมาหลายคนคนเขาจับได้หลายไหม
อืม
ผมไม่เสี่ยงไปแล้วเอาแต่ไม่เห็นดอก
เอาเสียง
ไว้กระโดด
มีมีรุ่นเสียงมาเนี่ย
เอา เอาไปเสี่ยงไว้แล้วบ่
เอาเสียงไว้แล้ว
เอาถ้าผมหาเจอเหรอ
แต่จะขายได้แล้ว
โอ
เอาเราขอ้ไปซื้อได้เนี่ย
เอาสิเอาให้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 
เอา
ขอฟรีๆเดี๋ยวอาจารย์
เอาลองไปหามันดูมีบ่เขาเสียงไว้แล้วเขาเสียงไว้แล้ว
เอาอีหลีนะ
เอา
โอ้อาจารย์เว่าแล้วเด้
เขาเสียงไว้แล้ว
อยู่หมองใดเนาะนี่ที่มีบ่
มันมีบ่ล่ะมันมีบ่ มาแก่ของเสียงมาแก่
นี่บ่
นั่นละครับ
โอ้ <laughs> โอ้ อันนี้มันรุ่นไหนนี่อาจารย์นี่
โอ้รุ่นเก่าครับรุ่นเก่า
โอ้
ของลูกพี่ของลูกพี่
โอ้ ของลูกพี่เด้นี่
ของลูกพี่ไงของลูกพี่ไงสมัยตะกี้ก็โอ้ยอย่าว่าเด้อเนี่ยสุดยอด
โอ้ ของแกของแท้อยู่แล้วเนี่ยนะ
ว้ายของแท้แล้วเนาะรุ่นคุณปูเนาะ
อันนี้ยังใช้งานได้อยู่บ่อาจารย์
ได้รู้นะดังดีพร้อมรู้เนาะ
แต่ก่อนเคยใช้บ่อาจารย์
ได้
อาจารย์ใช้อยู่
แต่ก่อนแต่ก่อนผมบ่บ่บ่เคยใส่ของเราดอกแต่ว่าลูกค้าเขาซื้อหลายนะ
อ่า
อันนี้ผมไปเหมาเครื่องเสียงเพิ่นมา
เอาไปเหมามา
ครับไปเหมาเครื่องเสียงเพิ่นมาให้เพิ่นไอพีดอนบ้านนี่แหละ
โอ้ จักปีแล้วครับตัวนี้นี่
โอ้ผมเป็นเกือบยี่สิบปีแล้วดิ
โอ้
โดนดูดิ
โอ้ยเนาะ
ครั้งแต่ครั้งสมัยก่อนตั้งแต่ครั้งหมอแปลงใหญ่ๆพุ่นล่ะ
แม่นครับผม เอ้า อันนี้ล่ะ
ลูกระเบิด
ว้า
อภิจี
นี่ครับ ของแท้ครับพี่น้องของแท้ แถวหนึ่งเท่าไหร่ครับนี่แถวหนึ่ง
หนึ่งกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ครับขึ้นหน่อย
อันนี้แถวหน้าเนาะวางวางชุดหน้า
ครับแถวหน้าครับแถวหน้าแถวหน้า
แถวหน้าของอาจารย์วางสี่แถวบ่
ที่แถวครับสิบสิบหกดอกสิบหกชุด
สิบหกชุดเนาะ
นะใส่สิบหกชุด
อะแสดงว่านี่ก็สองคันเด้นี่เตรียมไว้ให้นี่
สองคันครับสองคัน
นี่
เตรียมขึ้นเตรียมขึ้นใส่อ่าอ่าเสียงเสียงวิหกกับกับโอปอ
ครับผม โอปอ
นะ
เอาเล่นในรังนี่เหรออาจารย์
เอาดอกลำโพงครับ
ดอกลำโพง
ดอกลำโพงไม่เหล็ก
โอ้
เอ่อไว้เจ็ดนิ้วครับ
ไว้จิต
เนี่ยตอนนี้ไว้เจ็ดครับ ดูในกล่องนะไว้เจ็ด
โอ้
ไว้เจ็ดจุดสอง
อันนี้คือไว้ใหญ่ใหญ่สุดแล้วของของที่นี่ไหม
นั่นครับ
จะไปไว้เท่าไหร่ครับ
โอ้มีมีเขามีโปรเจกต์ไว้อยู่
มีเสียงไว้ก่อน
เฮ็ด power กันเฮ็ด power กัน
เสียงไว้ก่อน
เงินเฮ็ด power กันเดี๋ยวนี้เปิดโปรเจกต์ไม่พ่อกับโปรเจกต์ไม่แน่นอนครับ
นี่
เจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วมันเก่าแล้ว
แมน
เดี๋ยวมันนี้โปรเจกต์ไม่อีก
มีมา มีมาแล้ว
แต่กำลังมี
เสียงไว้ก่อน
เตรียมไว้ก่อน
โอ้โห
อืม
หา power ของผมดีกว่า นี่
หาเบิ่งมีบ่หาเบิ่งมีบ่
อยู่ข้างบนบ่อาจารย์ อยู่ข้างบนบ่ข้างบนมีบ่
มีบ่นั่นใช่ไหม
โอ้อยู่ใส่เนาะเอ้า อันนี้ล่ะ
โอ้อันนี้ของเก่าผม
อันนี้ อันนี้ให้บ่ได้บ่
ผมให้บ่ได้ของเก่าของเก่าของเก่า
เอ้า
มันเก่าแล้วมันเก่าแล้วเนี่ย
เก่าแล้วบ่
เก่าแล้วเก่าแล้วนี่ล้างอยู่ทั่ว
โอ้
ก็เมียนของมาทันแล้วของวางมาเลยเละกะ
โหเราจะหาเจอบ่นี่นะแบบนี้นะ
ดูล่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูกัดเจ้าเลยเขาไปหาที่หาเลย
โอ้ เต็มอาญะเลยนะ โอ้ข้างบนข้างบนอีกนู่นนะพี่น้อง โอ้ปากกล้าขึ้นไปเราข้างบนเนี่ยหาข้างล่างนี่ละเอานั่นน่ะ
เนี่ยอ่า
สองแท่นนี่นะให้ได้บ่นี่สองแท่นนี่อาจารย์ เอาได้บ่นี่
แม่นบ่มันหาของห้างนี่
เออมันบ่ห่างดอกนี่นะ
สองแท่นนี้เจ้าก็เห็น
เห็นอยู่ใส
เอ้ามือนั่นมือนั่นดิ
สาวน้อย สาวน้อยบ่
แม่น
เออเนี่ยผมเอาอันนี้แหละสองแท่นนี้แหละ
เอามันใส่งานแล้วเด้มันใส่งานแล้วเด้
อุ้ยบ่เป็นหยังอาจารย์
อืมแล้วคนเขาว่าเขาคนเขาว่าใส่งานแล้วเขาบอกว่าเป็นของมือสองเด้มันเป็นของเก่าเด้
เฮ้ย เออผมเอาเอาของใช้งานนี่ละมัน
มันใส่งานไปสองคืนแล้ว
อ่า
สองคืนแล้วเด้เนี่ย
อ่าบ่เป็นหยังนั่นแหละมันผ่านแล้ว
คืน คืนแรกคืนแรกฮอดตีสอง
ครับผม
คืนที่สองฮอดเจ็ดโมงเช้า
อันนั่นแหละมันผ่านงานแล้วเด้
ผ่านงานแล้ว
เออ ของใหม่มันของใหม่มันยังไม่ได้
เด้
test ดิ
เด้
อันนี้มัน test แล้ว
เอาอันนี้ขังกว่าติ
อันนี้แหละ
แต่ก็พระคือบ่พากันป้าหมอไม่เนาะคือพากันไปหาของเก่าเนาะ
แมนครับแมนครับ
ที่แหละเออคือกันครับ
แมนครับ
คือกัน
เออนี่เอาอันนี้แหละอาจารย์เอาสองแท่นนี่ละ
เบิ่งพี่น้องมักกี่ฝุ่นอยู่จ้าอะไรเป็นอะไร
โอ้นี่แหละก็มันมันผ่านการทดสอบเลยเด้อาจารย์เนี่ย
เมียน
อ่ามันผ่านการปลุกเสกแล้ว
ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อย
อ่ะเอานี่แหละ ขอเด้ออาจารย์ขอเด้อ
จัดไป
ให้ให้อีหลีบ่เอาให้อีหลีผมก็
ให้แล้ว เขาว่าให้ก็ให้หรอก
ให้ผมก็เอาขึ้นรถพุ่นละกลับบุรีรัมย์นู่นนะ
จัดไป
โอ้มีผู้ใดช่วยยกให้แน่
โอ้อยากได้ก็ยกเองวะ
เอายกเองบ่
สัตว์บ่หนักไหม
โอ้
ยี่สิบกิโลหนึ่งไหม
ต้องให้ผมยกเองอีก เอา
เอา
เอายกเอง
เอาให้เราก็ให้ยกให้หรือ
เอายกเองก็ยกเอง เอาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแกจะเปลี่ยนใจเด้บ่ยกไปเองเดี๋ยวแกจะเปลี่ยนใจเด้แกไหนๆแกให้แล้วเด้อ
ครับ
ได้ไปสองแท่นแล้ว ได้กลับบุรีรัมย์นะพี่น้องครับผมโอ้ นี่แหละของปลุกเสกมาแล้วครับผม
ของดีมันอยู่ใน
มันมันมันต้อง
ของดีมันอยู่ในอันกองขยะสิน่ะ
<laughs> อย่าว่า
กองขยะ <laughs> ขยะ นี่ต้องขยะเลยเนี่ยของห้างของเจ้าของหมดเบิ่งดูบ่เนี่ยโอ้ยเบิ่งบ่ได้เลยพุ่นเอาลงจากรถกันกล้วยเลยเนี่ยตัวนี้หนึ่งหมื่นหมื่นหกพันสี่ได้ตัวนี้บ่
อันนี้ตัวแรกเด้รุ่นแรกแม่นบ่
ตัวแรกครับตัวแรก ตัวแรกครับตัวตัวแรกตัวแรกตัวทดลองเลย
ตัวทดลองเลย
เมียน
มีปัญหาบางบ่อาจารย์ตัวทดลอง
แรกๆกับปีแรกเด้อโอ้มีหยังครับนี่คือเขาสเปรย์อย่างเดียวเขาอยากฮู้จุดเสียของมันเด้อมันที่เสียมันใดตัวใดมันที่อะไรตัวใดมันที่ใส่แล้วทน
อ่ะ อ่า อ่า
มันที่ตอบโจทย์เขาบ่
ครับ
คือเขาใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ไปเลยอัดเลย
อืม
ถ้ามันแตกปั๊บกลับกลับขึ้นมาบ้านเพราะว่ามันมันระเบิดเขาก็เอาตัวไม้ยัดเสียบ
อืม อืม
เขาก็เอามาวิเคราะห์
จนมาเป็นช้างตัวปัจจุบัน
จนว่าเป็นตัวนั้น ผมใส่อยู่ปีปีนึงอ่ะ
อ่า
ปีนึงฤดูกาลนึงเต็มๆเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำขาย
บ่ขายครับ
ทำใช้เอง
เฮ็ดใส่เอง
อ่าจนมั่นใจแล้วว่า เนี่ย มันทำตลาดได้
ก็คือเงินก็คือกะเออมั่นใจแล้ว เรียบร้อยแล้ว ก็คือทำตลาดแล้วก็เอาไปให้สาวน้อยใส่
อ่า
อ่ะใส่เบิ้งถ้าสาวน้อยใส่พันก็คือจบโอเค
ครับ ก็เลยเป็นทุกวันนี้เลย
ก็ครับก็เลยเป็นทุกมือนี้ก็ฤดูกาลต่อไปก็ทางสาวน้อยก็ใส่ตัวเก่าไปได้อีกเรามาทำความสะอาดก็ใส่ไปได้อีก
อืม อืม
ก็เฮ็ดหม่องดัก ดักฝุ่นดักแมลงไว้ข้างนอกต่างหาก
ครับ ครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ให้มันมาติดอยู่กับฟิลเตอร์ตัวนี้
อืม
ตอนนี้เขาใส่เนี่ยเพิ่นใส่เนี่ยขี้ฝุ่นมันเข้ามามันก็บ่อัดฟิลเตอร์ตัวนี้เห็นบ่
แม่นครับ
ล้มเข้าบ่ได้มันก็หาเข้าหม้องอื่นเข้าหม้องนั้นหม้องนี้เข้าไปอยู่นำสวิตช์สวิตช์ก็เปิดปิดยากนั่นเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
ทีนี้เพิ่นมาเฮ็ดฟิลเตอร์อยู่ข้างนอก ให้ให้ให้ฝุ่นให้แมงน่ะมาเกาะอยู่ฟิลเตอร์ข้างนอกแล้วนะทำความสะอาดแผ่นฟิลเตอร์ข้างนอก
ครับ
ตัวนี้ก็จะอยู่ธรรมดา
ครับ อ๋อ
ก็คือแก้ไขได้จุดนี้เอา
ใช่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 
อืม
มันจะได้เอ่อพอเราทำใช้งานแล้วมันจะรู้ปัญหาหน้างาน
งั้นดูปัญหาครับนี่
แล้วก็เอามาแก้เนาะอาจารย์เนาะ
นะครับงั้นของผมกับมีปัญหากันสวิตช์เนี่ย ที่นี่มีปัญหาหลังตัวผมก็เปลี่ยนสวิตช์ตัวกันฝุ่นแล้วผมเปลี่ยนแล้วหลังตัวตัวหลังตัวก็บ่ได้เปลี่ยน
ครับ อ่าเปลี่ยนเป็นตัวกันฝุ่น
งานมีซุมือเนาะก็ว่าก็ได้ลงรถนี่ไหม
อืม โอ้
งานเปิดของผมเนี่ยเปิดทุกมือเลยเด้
ครับผม
เครื่องผมเนี่ยเปิดทุกมือทุกมือเลยเนี่ยก็ว่าเป็นนี่เองก็ดีดีอยู่
เอ้า เดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนใจเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องครับผม
เอาย่านว่าได้อีกละ
เดี๋ยวยันบ่ได้เดี๋ยวแกเปลี่ยนใจก่อนเนี่ยนะ <laughs> เอาเดี๋ยวขออนุญาตยกขึ้นรถก่อนละอาจารย์
ครับ เอาเลยครับ จัดไป
ขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ครับผมครับดีใจที่ได้มาเยี่ยมมายามนะครับอาจารย์นะครับ
ครับครับครับ
ผม
ครับผมครับผม
โอ้ยพี่น้องผมได้ของดีกลับบ้านไปแล้วเนี่ยโอ้ดีใจครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ